สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ครับที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับแหมขายของก่อน สปอนเซอร์หลักของช่องนะครับนี่ น้ำมันสมุนไพรดอกโมกครับจากสามโคกสุพรรณบุรีครับ โอ้โหจะใช้แล้วยินดีนี่ที่ผมใช้อยู่นะมีส่วนผสมของทั้งเกล็ดสาระแหน่นะใบสาระแหน่นี่เขาเอามาสกัดได้ด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งการบูนพิมเสนยูคาลิปตัสโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยจะทำให้แบบโล่งคอในเรื่องของระบบหายใจดีมากๆนะครับท่านใดที่แพ้อากาศเป็นหวัดนะนิ่งเปิดแล้วปาด อือหืออีกทีเปิดแล้ว ปาดโอ้โหชื่นใจจริงๆครับทั้งจมูกทั้งหลังคอนะแล้วก็ที่หน้าอกครับโอ้โหเป็นสินค้าโอท็อปจากสุพรรณบุรีครับช่วยกันสนับสนุนสินค้าที่เป็นของคนไทย ฝากด้วยนะครับน้ำมันดอกโมกนะครับจากสามโคกสุพรรณบุรีฝากขอบคุณที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับอ้าวเช้านี้ก็ต้องเหมือนเดิมเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับยัง มีเหมือนเดิมนะ <laughs> ทุกเช้าและก่อนนอนสำหรับผมจริงๆนะเออ ลุย ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับขอบคุณ Arsenal ครับขอบคุณนักเตะทั้งทีม ขอบคุณพี่มิเกลเดต้าขอบคุณสตาฟโค้ชครับ ขอบคุณสำหรับ ผลการแข่งขันขอบคุณสำหรับความทุ่มเทความตั้งใจ ของทีมเมื่อวานนี้ที่ทำให้ชนะเบรนท์อาบอร์นมัธไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นทีมเป็นเกมเยือนนัดที่สามและสามารถเก็บคลีนชีทได้นะอย่างสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ สถานการณ์นะครับโดยรวมดีขึ้นทั้งในแง่ผลการแข่งขันตอนนี้เราอยู่อันดับสามของตาราง มีแต้มจ่อติดแมนซิตี้อยู่แค่แต้มเดียวนะแล้วก็ ที่สำคัญสุดครับบรรยากาศของทีมโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าฟู <laughs> ฟูมากซุปเปอร์เลยตอนนี้บรรยากาศของทีมนะครับแล้วก็บรรยากาศของแฟนบอล ก็กลับมาแล้วนะแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ทำให้เมื่อวานนี้มีความสุขมากๆเพื่อนๆหลายคนนะโชว์ภาพโชว์อะไรกันนะเช้านี้ก็ยังมีความสุขต่อเนื่องในไลน์กลุ่มก็แหมส่งภาพมากำลังเดินทางยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับก็ขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆแล้วก็ไม่เสียแรงที่เราตามเชียร์กันนะนะแล้วก็เดี๋ยวผลการแข่งขันก็ว่ากันต่อไปครับวันนี้มาเก็บตกเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะเรื่องของบรรยากาศหลังเกมครับ ทั้งสี่ประตูที่เราได้มาเนี่ยสำหรับผมมีความหมายทุกลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่ง ของบูกโยซาก้านะครับซึ่งน้อยครั้งที่จะเห็นเจ้าบีนะโอ้โหชี้หน้าผากเลยไปไงมงมงนะนะครับลูกจุดโทษของกัปตันเออร์เดนการ์ดครับที่ยิงเข้าไปอย่างเลือดเย็นแล้วก็ แสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ล้วนๆเลยของกัปตันนะครับลูกยิงลูกที่สาม ที่เป็นลูกเปิดใจ เขาเรียกลูกเปิดใจที่เพื่อนๆร่วมทีมมอบให้ให้กับ Kai Havertz ครับและลูกยิงกระบาลระบมผมใช้ลูกยิงลูกมงกระบาลระบม <laughs> ของพี่เสือเบนไว้นะต้องใช้คำว่าลูกมงกระบาลระบมเพราะว่าหลังจากที่มงแล้วไอ้มงไม่เจ็บนะแต่หลังจากที่มงเสร็จปุ๊บกระบาลมึงระบมแน่ไอ้มากันเยสเข้าไปโอ้โห ระบมเลยถ้าใครไปดูนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะอ่ะที่ทำไมถึงเรียกพี่เสือนะผมขออนุญาตตอบนี้นะครับพี่แกสักรอย ไม่รู้จำไม่ได้ข้างไหนสักเป็นรูปเสือเลยนะ <laughs> นั่นแหละถึงเรียกพี่เสือเบนไว้นะครับ พูดถึงลูกที่สาม ที่บอกเป็นลูกเปิดใจของ Kai Havertz <laughs> ลูกเปิดใจนะเป็นลูกอ่าลูกเขาเรียกว่าลูกสตาร์ทกดปุ่มสตาร์ทลูกคลายความกดดัน ของ Kai Havertz จริงๆนะครับลูกนั้นเนี่ย มันออกได้สองมุม เชื่อไหมระหว่างที่ ดูถ่ายทอดสดเนี่ย ไอเราก็ลุ้นนะเราก็ลุ้นนะว่าเฮ้ยน้องบี เอาให้ Kai Havertz ที่วะอ่าเพราะว่าลูกแรกเนี่ยน้องบียื่นให้กัปตันเอเดนการ์ดนะนึกออกไหมอ่าพอลูกที่สองปุ๊บใครว่าเฮ้ยนึกในใจนะเฮ้ยบี ยื่นใครเออแล้วบีบีมยื่นให้ Kai Havertz ด้วยแล้วนะครับมันมีภาพที่ผมขำมากเมื่อวานผมก็เอาไปแซวกับเพื่อนๆในกลุ่มไลน์นะมันเป็นภาพไอ้เจ้าน้องบีครับ นะ ยื่นลูกบอลให้ Kai Havertz พร้อมด้วยส่งสายตาแบบนี้ครับ <laughs> เห็นไหมเออเดี๋ยว อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ ท่านคิดว่าน้องบีคิดอะไรอยู่ เป็นภาพที่เจ้าบีนะส่งสายตาไปให้ Kai Havertz ยื่นบอลแล้วก็ส่งสายตาอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยถามแซวเล่นๆเมื่อวานนี้บีคิดอะไรอยู่อ่าบีไม่ได้พูดนะแต่บีส่งลูกบอลน่ะนะถ้าให้แปลความหมายเขาบอกเฮียมึงอย่าพลาดนะ <laughs> ประมาณนี้ว่ะนะพี่แวดมึงอย่าพลาดนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าอะไรครับ เพื่อนๆเนี่ยเขารับรู้ถึงความกดดันที่ผมเคยเล่าเมื่อวานเนี่ยความกดดันในเรื่องค่าตัวโอ้ยที่แม่งมาหกสิบกว่าล้านแล้วยังโชว์ฟอร์มยังไม่ได้เลยเมื่อวานนี้ลูกยิงของ Kai Havertz เนี่ยเป็นลูกยิงลูกแรกตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ ตั้งแต่ก่อนย้ายมาอยู่ นะมีนาคมอ่ะก่อนปิดฤดูกาลสองเดือนตอนนั้นแมตช์ไปเจอเอเวอร์ตันนะครับแล้วลูกนั้นสุดท้ายเป็นลูกที่ Kai Havertz ยิงตอนที่ยังไม่ย้ายมายิงกับเอเวอร์ตันตั้งแต่มีนาคมคิดเอามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเจ็ดเดือนโอ้โห เจ็ดเดือน ที่พี่แกไม่ได้ยิงไอ้ไอ้แมตช์อุ่นเครื่องอะไรพวกนี้ไม่นับนะที่นับเป็นทางการน่ะนะไม่ได้ยิงมาเจ็ดเดือนนะครับรู้เลยว่าความกดดันมีเพื่อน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 ก็เห็นเพื่อนๆก็แบบ เอาวะโดยเฉพาะเนี่ยสิ่งนี้พี่มิเกลต้ากล่าวชื่นชมด้วยนะครับก็บอกว่าผมอะ เรื่องของพวกนี้ผมแล้วแต่นักเตะเลย ไม่มีการมาว่าจะต้องนู่นนี่นั่นแต่ว่าแล้วแต่นักเตะเลยที่คิดว่าเห็นสมควรจะทำอะไร ถ้ามันสมควรและมันทำส่งผลในสิ่งที่ดีทำไปเลยนะก็เลยมีภาพที่น้องบูโยซากายืนให้พร้อมกันเนี่ยนั่งมองตั้งแต่เมื่อวานก็ขำเนี่ยมองแบบเนี้ยนะอืมอย่าพลาดนะพี่แวดอย่าพลาดนะกูโดนด่านะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ Kai Havertz ก็ทำให้ไม่ทำให้พี่น้องเพื่อนร่วมทีมรวมทั้งกองเชียร์อย่างเราผิดหวังครับยิงเข้าไปอย่างเลือดเย็นจริงๆก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเปิดสวิตช์ครับเปิดปุ่มรับรถ <laughs> หลังจากไม่ได้รับรถมานานนะเป็นเปิดเปิดปุ่มรับรถหน่อยสำหรับลูกยิงของ Kai Havertz เมื่อวานนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในการที่จะลุยต่อในซีซั่นที่เหลือนี้นะครับ ดีแคนไลท์ครับดีแคนไลท์เมื่อวานนี้ก็ลงถ่ายรูปคู่กับ Kai Havertz นะแล้วก็ลง Instagram นะครับลง Instagram อ่านี่เป็นภาพหลังเกมของอ่าพี่ดีแคนไลท์ครับกับ Kai Havertz คิดดู นะ มีโอกาสได้เล่นร่วมกันเต็มๆเลยเมื่อวานนี้นะครับ Kai Havertz ก็บอกอย่างอ่าพี่ดีแคนไลท์ก็บอกอย่างนี้เขาบอกว่า เชื่อไหมมันเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกจริงๆสำหรับแฟนบอลและก็สำหรับตัวของ Kai Havertz ด้วยครับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแฟนบอล ต้องการให้เขาประสบความสำเร็จครับบอกตามตรงนะ เขาพูดนะดีแคนไลท์บอกตามตรงว่า Kai Havertz เนี่ยแม่งใส่สุดใส่สุดในที่นี้คือทั้งในสนามซ้อมคุณไม่มีความคุณจะไม่รู้เลยว่าเขาใส่สุดแค่ไหนในสนามซ้อมครับในเกมเขาทุ่มเททุกอย่าง เขามีโอกาสยิงประตูนะครับแต่ก็ยังยิงไม่ได้เข้าใจความรู้สึกเขาเลยครับ แต่วันนี้กับจุดโทษที่มีความกดดันสูง แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่มั่นคงและยิ่งใหญ่ของเขาจริงๆครับแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่เขามีนะและผลงานอันพิเศษของเขานะครับผมมีความสุขกับเขาจริงๆและจะเป็นกำลังใจให้กับเขาตลอดไปนี่คือบทสัมภาษณ์ของ พี่เดแคนไลท์ที่ได้พูดออกมานะครับก็คือเอาใจเอาใจช่วยอ่ะพูดง่ายๆเอาใจช่วยเอาใจเชียร์น้องอ่ะเอ้ยไม่น้องดิพี่นะมั้ง Kai Havertz ยี่สิบห้าห่างกันปีเดียวนะ Kai Havertz ยี่สิบห้าแล้วก็ตัวดีแคนไลท์อ่ะยี่สิบสี่นะครับก็แหม เขาบอกว่าบอกเลยบอกว่าการทุ่มเทในสนามอย่างหนักทุ่มเทในสนามซ้อมอย่างหนักมันน่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมันเป็นเรื่องของความกดดันที่เขาได้รับตัวเขาเองเขาก็มีความกดดันแบบนี้นะครับค่าตัว <laughs> ค่าตัวดีแคลนไรซ์นี่หนักกว่าเพียงแต่ว่าดีแคลนไรซ์เนี่ยมีการปรับตัวที่โอเคกว่านะอ่ามันจะมีหลายอย่างไงทั้งเรื่องค่าตัวทั้งเรื่องของมาจากเชลซีด้วยอะไรประมาณนี้ย้ายมาจากเวสต์แฮมกับย้ายมาจากเชลซีเนี่ยคนละอารมณ์เลยนะครับผมว่ามันคนละอารมณ์เวสต์แฮมโอเคลอนดอนจริงแต่ว่ามันคงไม่แบบเหมือนกับเหมือนกับเชลซีอ่ะเอาง่ายๆความรุนแรงคงไม่เหมือนกับเชลซีนะเขาบอกว่าตัวเขาเองดีแคลนไรซ์ยังพูดต่อนะบอกว่าทีมเราคือทีมที่อายุอย่างน้อยครับมีความเชื่อมั่นสุดๆและเราก็เชื่อมั่นในตัวของผู้จัดการทีมก็คือพี่มิเกลอาร์เตต้ามากพี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยทำนำบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุด perfect มาเข้าสู่กับสโมสรนะแล้วก็ทำให้เกิดพลังงานในด้านบวกทุกครั้งในทั้งในสนามซ้อมและในห้องยิมนะเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับผู้เล่นคนอื่นๆและแฟนบอลในสนามรับรู้ได้ถึงความรู้สึกบรรยากาศที่พิเศษอย่างนี้ครับวันนี้แฟนบอลมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามารับรู้ถึงบรรยากาศเป็นสปิริตทีมอย่างนี้เขาบอกเขารู้สึกขอบคุณแฟนบอลที่นั่งรถมานะที่มาเยี่ยมมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเลยครับนี่แหละคือสาเหตุที่ผมย้ายมา Arsenal นี่คือสิ่งที่ดิแคลนไรซ์ได้พูดนะครับว่าทำไมถึงทำไมถึงย้ายมา Arsenal เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศอย่างนี้ที่มิเกลอาร์เตต้าได้พูดและคุยและเขาได้นำบรรยากาศสิ่งนั้นมาสู่ทีมจริงๆนะอ่ะทางมิเกลอาร์เตต้าครับเขาบอกเลยบอกว่าเสียงเชียร์เนี่ยมันทำให้แฟนเสียงเชียร์ของแฟนบอลเนี่ยทำให้นักเตะของผมโคตรคึกเลยเขาพูดอย่างนี้นะนะเสียงเชียร์นอกจากจะเร่งเร้าความรู้สึกให้สร้างความฮึกเหิมให้กับนักเตะแล้วเชื่อไหมเสียงเชียร์ยังสร้างความอบอุ่นให้กับในหัวใจของนักเตะด้วยนะครับมิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ถึงหลังจากที่ Kai Havertz ยิงประตูแรกได้ในสีเสื้อ Arsenal อย่างเป็นทางการนะครับอาร์เตต้าบอกว่าผมมีความสุขมากกับกองเชียร์ของเรากับวิธีที่พวกเขาทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะชนะเพื่อเขาโอ้เนี่ยคำพูดของเรานะอ่าแล้วถ้าเผื่อมีสักคนหนึ่งที่ต้องการเสียงเชียร์อย่างนั้นมากที่สุดผมก็ว่าคงเป็น Kai Havertz นะเพราะว่าในระหว่างเกมมีการร้องเพลงเชียร์มีการแต่งเพลงเชียร์ให้กับ Kai Havertz ด้วยนะครับเพราะว่าตัวมิเกลต้าเขาก็รู้แหละแล้วเขาปกป้องลูกทีมตลอดเวลาเห็นไหมครับตั้งแต่ผมเอาข่าวมาให้ดูอะไม่ว่าฮาแวร์ตจะถูกโอ้ยอมแมวขายจากเชลซีมาจากคู่แข่งหมดสภาพแล้วนะซื้อมาไม่คุ้มค่าตัวขายทิ้งเถอะอะไรเถอะโอ้โหแต่มิเกลต้าไม่เคย ที่จะออกข่าวเลยนะไม่เคยที่จะออกมาสัมภาษณ์นักเตะแต่ละคนในแง่ลบเลยต่อหน้าโซเชียล กลับสัมภาษณ์ให้ความปกป้องเป็นยันเป็นกำแพงเป็นเกราะคุ้มภัยให้กับนักเตะเหล่านั้นด้วยนะ มิเต้บอกว่าผมมีความสุขทุกครั้งนะกับชัยชนะแต่วันนี้ผมมีความสุขยิ่งกว่า ที่ได้เห็นคุณสมบัติของมนุษย์ที่ทำให้กับมนุษย์ในวันนี้คือบรรยากาศของการที่เพื่อนๆในทีมมอบความไว้วางใจให้กับลูกจุดโทษนั้นจริงๆนะใครอาจจะเห็นเป็นลูกจุดโทษธรรมดาแต่ผมว่าลูกนี้เป็นลูกจุดโทษที่เปิดสวิตช์จริงๆและมิเกต้าก็เห็นครับการแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อผู้เล่นคนหนึ่งที่ลงเล่นท่ามกลางเครื่องหมายคำถามเนี่ย และสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันจะหายไปมันทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นมากในวันนี้นี่คือสิ่งที่พี่มิเกลตาพูดนะครับผลงานในสนาม ผลการแข่งขัน ชื่นชมยินดีแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นในสนามสิ่งที่เพื่อนสิ่งที่น้องๆในทีมแสดงให้กับเพื่อนคนหนึ่งมากกว่านั่นคือสิ่งนั้นที่เขาบอกว่าโคตรมันอบอุ่นหัวใจเหลือเกินสำหรับบรรยากาศในเมื่อคืนนี้นะครับก็ผมคิดว่าหลายคน ก็คงจะเห็นหลายคนก็คงจะรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้นะครับเมื่อวานนี้ทั้งวันผมก็ดูสี่ลูกเนี้ยดูสี่ลูกแล้วก็ดูทั้งก่อนและหลังโอ้โหมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยสปิริตของเราทีม ลูกที่ Kai Havertz ยิงประตูได้พี่มิเกลต้าออกมาเฮตบมือแล้วก็ถ้าเราเห็นข้างหลังจะเห็นบังโมพี่โมของเราโมฮัมเหม็ดเอลนี่ก็ลุกขึ้นยืนแสดงความยินดีด้วยนั่นเป็นไรครับทุกคนในสโมสรรับรู้ไงว่าโหไอ้คายแม่งโคตรกดดันไอ้คายแม่งโดนมรสุมซ้ายขวาหน้าหลังขนาดในเมืองไทยก็ไม่ใช่ย่อยนะครับแล้วที่อังกฤษคุณคิดดูเลย ที่อังกฤษมันจะหนักกว่านี้แค่ไหนโอ้โห ทั้งเพจเชลซีทั้งเพจนอนเองโอ้ที่มาปลุมมันนะแต่ว่า ก็มันก็ผ่านมาได้แล้วผมมีความคิดและผมมีความเชื่อมั่นว่า เมื่อวานเนี้ย มันจะต่อยอดครับ มันจะต่อยอดมันมันจะส่งผลส่งผลโดยฟอร์มกับฟอร์มของ Kai Havertz ที่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆและมันจะส่งผลกับทีม Arsenal มันจะมี Impact กับ Arsenal แน่นอนครับหลายคนบอกว่า Kai Havertz คล้ายๆกับเมซุตโอซินโอซินผมไปไหนละ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่นะทำไมผมถึงเก็บภาพโอซินไว้นี่คือนักเตะที่ผม ผมชอบอ่าจะบอกผมชอบมีหลายคนบอกว่าเอารูปเก่านักเตะออกไปได้แล้วแต่ว่านะสำหรับนักเตะบางคนนะครับก็ต้องเอาไว้หน่อยเพราะว่าชีวิตของโอซินแล้วก็สไตล์ รูปร่างบุคลิกต่างๆผมว่ามีความรู้สึกมันคล้ายกับ Kai Havertz ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วย้อนกลับไปดูใน อี พี หลังได้ผมบอกว่า Kai Havertz นี่มันคล้ายกับโอซิลจริงๆครับทั้งเป็นคนเยอรมันด้วยนะแล้วก็บุคลิกจะไม่ค่อยยิ้มจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นิ่งๆแต่ในสนามเนี่ยจะเคลื่อนที่แบบปีศาจแวบๆไปแวบมาแล้วเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าสิ่งที่พี่เมตาสิ่งที่เพื่อนๆมอบความไว้วางใจให้ จะทำให้ Kai Havertz กลับมาได้เลยเร็วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันคิดว่าในวันสองวันได้เห็นนะก็ คงเป็น บรรยากาศที่เอามาฝากกันลึกๆนะจากความรู้สึกของผมเองแล้วกัน <laughs> นะอ่ะมาพูดถึงฟอร์มสุดโหดของกัปตันเอเดนการ์ดโอ้โหเขาใช้คำนี้นะครับฟอร์มสุดโหดของกัปตันเอเดนการ์ดซึ่งเราได้เห็นนะครับกัปตันเอเดนการ์ดลงแข่งแมตช์ไหนวิ่งไม่หยุดวิ่งเป็นม้าแต่เมื่อวานดีหน่อยไม่ค่อยแบบวิ่งเอาเปลืองแรงมากค่อยๆวิ่งค่อยๆเลยนะแต่มาดูสถิติของพี่กัปตันเอเดนการ์ดของเราครับลงเล่นเมื่อวานครบเก้าสิบนาทีแล้วครับสัมผัสบอลทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ดครั้งครับจ่ายบอลสำเร็จห้าสิบสามครั้งคิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลสำคัญสามครั้งสร้างโอกาสสำคัญสองครั้งครับยิงหนึ่งครั้งตรงกรอบนะหนึ่งครั้งตรงกรอบหนึ่งเรียกจุดโทษหนึ่งแอสซิสต์และหนึ่งประตูโอ้โหถือว่า โคตร โคตรโคตรคนนี้สำหรับอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดผมว่าตอนนี้แฟนเรอัลมาดริดก็คงจะคิดถึงแหละ <laughs> แล้วก็ปล่อยมาเราถูกด้วยนะครับกลายมาเป็น new เอเดนการ์ดคนใหม่ที่เอมิเรตเป็น new เอเดนการ์ดที่อาร์เซนอลนะก็ สมแล้วนะครับที่ ต่อสัญญาออกไปเรียบร้อยแล้วก็โอ้สำหรับคนนี้มีคุณค่านั่นจริงโดยเฉพาะเรื่องฝีเท้าฝีตีนที่เราได้เห็นแล้วเรื่องของความเป็นผู้นำเรื่องของบุคลิกภาพในการเป็นกัปตันทีมเขาแสดงให้เห็นทุกครั้งเมื่อวานนี้หลังเกมการแข่งขันก็พา Kai Havertz นะครับนะพา Kai Havertz ไป ไปหาแฟนบอลนะเนี่ยกอดกันไปนะครับพาไปเลยนะเอาพอใกล้ๆแฟนบอลก็ผลักออกไปให้แฟนบอลได้ชื่นชมโดยที่ตัวเองไม่แย่งซีนนะผมชอบตรงนี้ ผมชอบตรงเนี้ยคือให้ซีนเพื่อนก่อนอย่างเมื่อวันก่อนนี่ก็ผลักไอตัวไอ้น้องใช่ไหมซาโก้จูเนียร์ผลักออกไปแล้วก็ผลักเอเลนี่ที่เพิ่งลงสนามแล้วผลักออกไปให้แบบให้ไปเอาซีนก่อนแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็เดินกลับมากู กัปตันก็ค่อยกลับมาแล้วก็วิ่งไปหาแฟนบอลแล้วไปถอดเสื้อนะครับนี่ก็เหมือนกันครับให้เพื่อนไปเอาซีนก่อนนะให้เพื่อนไปไปรับเสียงเชียร์ไปรับฟังเพลงแล้วก็ไปรับเสียงตบมือหลังจากนั้นตัวเองค่อยเข้าไปหาแฟนบอลทีหลังเป็นการปิดท้ายนี่คือโอ้บุคลิกที่ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าอวยอีกกูไม่ไม่ให้อวย พวกนักเตะคนเดียวพวกในทีมเดียวกันไม่อวยกันก็มันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะใครเห็นเห็นเหมือนกันก็เม้นเข้ามาถ้าใครเห็นต่างก็เม้นเข้ามาแล้วกันนะอ่า มาปิดท้ายนะวันนี้ปิดท้ายก่อนที่จะพูดถึงผลการแข่งขันและโปรแกรมนะครับไมก้าริชาร์ดครับถ้าเผื่อทุกถ้าเผื่อใครเคยเป็นนักเตะรุ่นทักปี สองพัน นิดๆนะไมก้าริชาร์ดนี่เป็นยอดแบ็คขวานะ ของ อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อวานนี้ไมก้าริชาร์ดก็ไปเป็นหนึ่งในผู้บรรยายด้วยนะและเขาได้พูดถึงบรรยากาศในช่วงของการยิงจุดโทษนะนี่คนนอกพูดนะเขาบอกเลยบอกว่าเฮ้ยผมชอบมันนะ ผมชอบจริง ตอนนั้นน่ะเดาไม่รู้ว่าว่าใครจะเป็นคนยิงจุดโทษเพราะตอนแรกอ่ะเขาก็เดาว่าลูกแรกน่าจะเป็นบูกโยซาก้ายิงแต่บูกโยซาก้าไม่ยิงโยนให้โอเดนการ์ดยิงนะครับพอลูกที่สองปุ๊บเขาก็เดาว่าจะเป็นบูกโยซาก้าไหมเพราะมีโอกาสที่จะทำสถิติไง แต่ก็ไม่อีกนะก็บอกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นคนยิงอาจจะเป็นโอเดการ์ดหรือซาก้าได้แต่หลังจากนั้น เมื่อเห็น Kai Havertz เข้ามาผมก็คิดเลยว่าเฮ้ยชัวร์แล้วมันเป็นการมอบความไว้วางใจให้จากเพื่อนร่วมทีมให้กับ Kai Havertz จริงๆนะครับไมค์ ริชาร์ดบอกว่าสิ่งต่างๆเป็นไปแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับเรื่องของ Kai Havertz นับตั้งแต่ เขาย้ายมาเนี่ยเขารู้แล้วว่า Kai Havertz เนี่ยมีประสบปัญหาอะไรมากนะ ไมค์ ริชาร์ดบอกว่าเขาไม่ได้เห็นฟอร์มที่แบบยอดเยี่ยมของ Kai Havertz เลยตั้งแต่นัดชิงแชมเปี้ยนลีกเขาก็พูดอย่างนี้เลยนะแล้วก็แต่เขาเชื่อว่าเขามีพรสวรรค์นะครับมีพรสวรรค์มากมายเป็นนักเตะที่ดีมากๆคนหนึ่งที่ Arsenal ได้มานะครับแล้วก็เขาบอกเขาชอบมากเลยในแนวทาง ของเพื่อนร่วมทีม Arsenal ที่ปฏิบัติกับ Kai Havertz ในเหตุการณ์จุดโทษเมื่อวานนะครับอันนี้คือไมก้าริชาร์ดนะก็เอามาฝากกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันนะครับนอกเหนือจากรูปเกมที่เราเห็นนอกเหนือจากการ เจาะลึกอะไรพวกนี้ผมคงไม่ถนัดในเรื่องการเจาะลึกแผนการเล่นนู่นนั่นนะมาเอาเรื่องของบรรยากาศหลังเกมความรู้สึกที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหลังเกมเอามาพูดคุยกันมากกว่านะครับเป็นสไตล์ของTeeHuayละกันนะอ่าเมื่อคืนมีการแข่งขันหนึ่งคู่ครับแหม <laughs> ไม่เมื่อคืนนะคู่เดียวโอ้เป็นคู่เดียวเหงาเหงา นะเป็นคู่แบบเหงาเหงาเนี่ยเพราะว่า ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายคนก็บอกทำไมไม่ไปแข่งเอาสามทุ่มสามทุ่มของคืนวันเสาร์หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยววันคืนวันอังคารพรุ่งนี้ครับคืนวันอังคารและคืนวันพุธเนี่ยมันจะมีหลายทีมของของอ่าใน ในอ่าของพรีเมียร์ลีกเองนะมีหลายทีมที่ต้องไปเตะยุโรปไง ทางแมนซีนะครับ Arsenal คริสอ่า นิวคาสเซิลนะครับแมนยูไบรตันนะเวสต์แฮมแอสตันวิลล่าเหล่านี้คือ เจ็ดแปด ทีมที่จะต้องไปเตะในแชมเปี้ยนลีกในทั้งแชมเปี้ยนลีกทั้งคอนเฟอเรนซ์ลีกทั้งยูโรป้าด้วย โปรแกรมพรีเมียร์มันก็เลยต้องไปอัดกันในนั่นในวันเสาร์นะครับก็เข้าใจกันประมาณนี้นะเมื่อคืนนี้มี หนึ่งคู่นะนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้าน เสมออ่าเบรนท์ฟอร์ดไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ฟอเรสต์ก็ โดนไล่ออกไปด้วยนะเดี๋ยวคืนนี้อ่าคืนนี้จะมีอีกหนึ่งคู่นะครับฟูแล่มจะเปิดบ้านลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับเชลซี เชลซีมีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ไปเจอฟูแล่มในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็ไม่ง่ายจริงๆสำหรับเชลซีส่วนในเรื่องของแชมเปี้ยนลีกเริ่มเตะแล้วนะในคืนนี้ไม่ไม่ไม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเริ่มเตะกันแล้วนะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โหหลายคู่เลยแล้วก็ของเราเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้อังคารต่อพุธ นะอย่าทำจะจำสับสนนะ วันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับแต่คืนวันอังคารต่อพุธพรุ่งนี้เรามีคิวไปเยือนล็องนะของฝรั่งเศสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกรุ๊ปบีนะครับตอนตีสองเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดถึงความพร้อมอะไรอีกทีหนึ่งสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเตะคืนวันอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่เราเตะคืนวันพุธเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราจะเตะคืนวันอังคารนะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับขอบคุณ Arsenal ที่ทำให้ผมได้ใส่เสื้อผมใส่เสื้อ Arsenal ทุกครั้งแหละแล้วผมมีความรู้สึก ผมรักทีมทุกครั้งไม่ว่าทีมจะ ล้มเหลวไม่ว่าทีมจะแพ้ชนะเสมอนะครับไม่ว่าจะถูกอะไรหน่อยและที่สำคัญผมจะไม่ด่าทีมมีพี่น้องก็บอกพี่พี่ต้องเปลี่ยนถ้าพี่อยากได้ยอดไลค์เยอะพี่จะต้องด่าทีม <laughs> นะหลายช่องเขายอดไลค์ก็บอกไปนู่นแล้วเพราะเขาด่าไงเขาด่าเอาไอสัตว์เลื้อยคลานมาสัตว์แม้ด่าแม้กระทั่งเอาเอาเอามันมาด่าอย่างเงี้ยเพิ่งแบบ เฮ้ยมันฝืนความรู้สึกผมมากเลยผมขอเป็นอย่างนี้แล้วกันขอเป็นค่อยๆไปนะเอาเอาความรู้สึกจริงๆเราไม่เอาสันดานดิบออกมานะเอาเป็นความรู้สึกของคนดูบอลแล้วกันโอเครักชอบโกรธเกลียดมันมีนะแต่ว่าให้มันอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ยกันสไตล์ผมนะไม่ได้อะไรใครนะเอาเป็นสไตล์ผมขอผมขอเป็นแบบนี้จริงๆขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่เข้ามานะครับแต่ว่าผมขอเป็นตัวตนของผมอย่างนี้ดีกว่าในฐานะที่ห่วยคนนี้ละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งสำหรับสินค้าโอท็อปนะครับน้ำมันสมุนไพรดอกโบกเมื่อวานนี้หลังจากที่โปรโมทไปเนี่ยก็มีพี่น้องเข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วโหขอบพระคุณมากๆนะเพราะว่าเขาบอกว่าเออเห็นพี่ใช้แล้วมันน่าใช้น่าจริงๆผมใช้ก่อนจริงๆนะครับผมใช้ก่อนแล้วประมาณประมาณครึ่งเดือนกว่ายี่สิบวันเนี่ยผมเอามาใช้ก่อนแล้วมันดีความรู้สึกดีไงผมก็จะบอกตามตรงอย่างนั้นจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเมื่อวานไม่ถูกหวยก็ช่างมันเนาะ <laughs> ไม่เฉียดไม่ฉิวเลยนะเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปลาวด้วยครับท่านจะต้องโหสู้หน่อยนะตอนนี้ที่นนท์รู้สึกว่าจะหนักหนาสาหัสสมควรนะครับฝาก ช่วยส่งกำลังใจให้เยอะๆให้กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ครับตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเมื่อวานก็มีพี่น้องจากยะลามั้งนะก็ เม้นเข้ามาหาก็เป็นการขอบคุณผมไม่ลืมพวกท่านจริงๆครับท่านปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศไทยจริงๆเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจครับสิ่งที่พวกเราจะทำได้คือส่งกำลังใจให้กับพวกพี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่จริงๆนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ในTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม ก่อนไปยกก่อน สวัสดีครับ บาย